ยามเช้าของฤดูหนาวในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง หมอกจางๆลอยละล่องอยู่เหนือแปลงดอกไม้ที่กำลังผลิบาน เสียงนกร้องและกลิ่นหอมของดอกไม้นานาพันธุ์ผสมผสานกับไอเย็นยามเช้า สร้างบรรยากาศที่แสนสงบและงดงาม ที่สวนดอกไม้แห่งนี้ พ่อปลูกกำลังรดน้ำต้นดอกเบญจมาศที่กำลังออกดอกสะพรั่ง ขณะที่แม่หอมเก็บดอกมะลิสดๆใส่ตะกร้าไม้ไผ่สานเพื่อเตรียมนำไปขายที่ตลาด ทั้งสองทำงานด้วยความขยันขันแข็งมาตลอด 20 ปี จนสวนดอกไม้ของพวกเขากลายเป็นที่รู้จักของคนในละแวกนี้ มะลิ ลูกจ๋าตื่นได้แล้ว มาช่วยแม่เก็บดอกไม้หน่อย แม่หอมเอ่ยเรียกลูกสาวคนเดียวที่กำลังนอนขดตัวอยู่บนเตียงในห้องนอนชั้นบนของบ้านไม้สองชั้น มะลิค่อยๆลืมตาขึ้น เธอมองผ่านหน้าต่างไม้เก่าๆ ออกไปยังสวนดอกไม้ที่เห็นมาตั้งแต่เกิด วันนี้เป็นวันสำคัญ วันที่หมู่บ้านจะจัดงานบุญประจำปี และยังเป็นวันที่เธอจะได้รับจดหมายตอบรับจากมหาวิทยาลัย เธอรีบลุกขึ้นแต่งตัว สวมเสื้อคอกระเช้าสีขาวกับผ้าซิ่นลายดอกที่แม่ทอให้ ก่อนจะวิ่งลงบันไดไปช่วยแม่เก็บดอกมะลิ กลิ่นหอมของดอกมะลิยามเช้าทำให้เธอยิ้ม แต่ในใจกลับคิดถึงความวุ่นวายของกรุงเทพที่เธอเคยเห็นในโทรทัศน์ วันนี้ต้องเก็บดอกไม้ให้เยอะหน่อยนะลูก แม่หอมพูดพลางสอนวิธีเด็ดดอกมะลิที่ถูกต้อง งานบุญปีนี้คนจะมาซื้อดอกไม้ไปทำพวงมาลัยกันเยอะ ขณะที่กำลังเก็บดอกไม้ บุรุษไปรษณีย์ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาในสวน เขาถือจดหมายสีขาวซองหนึ่ง จดหมายจากกรุงเทพครับคุณมะลิ มือของมะลิสั่นเล็กน้อยขณะรับจดหมาย เธอรู้ดีว่านี่คือจดหมายที่จะเปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล พ่อปลูกและแม่หอมเดินเข้ามาใกล้ ทั้งสามยืนอยู่ท่ามกลางแปลงดอกไม้ที่กำลังบาน มะลิค่อยๆแกะซองจดหมาย หัวใจเต้นแรงเมื่อเห็นข้อความแรก น้ำตาก็เริ่มไหล หนูสอบติดคณะบริหารธุรกิจค่ะ พ่อปลูกและแม่หอมกอดลูกสาวแน่น น้ำตาแห่งความยินดีไหลอาบแก้ม แต่ในความสุขนั้นก็แฝงความเศร้าบางอย่าง ความเศร้าที่รู้ว่าลูกสาวคนเดียวกำลังจะจากบ้านไป ไปเตรียมทำบุญกันก่อนเถอะลูก แม่หอมเอ่ยขึ้น พยายามกลั้นน้ำตา วันนี้ต้องให้ลูกเป็นคนนำพวงมาลัยไปถวายพระองค์แรกเลย ขณะที่มะลิเดินตามพ่อแม่กลับเข้าบ้าน เธอหันไปมองสวนดอกไม้อีกครั้ง แสงแดดยามเช้าส่องกระทบหยดน้ำค้างบนกลีบดอกไม้ เป็นประกายระยิบระยับ ราวกับว่าธรรมชาติกำลังอำลาเธอ เธอไม่รู้เลยว่า วันข้างหน้าเธอจะคิดถึงความงดงามเรียบง่ายเช่นนี้มากแค่ไหน ที่วัด งานบุญดำเนินไปอย่างคึกคัก ชาวบ้านแต่งตัวด้วยผ้าพื้นเมือง นำอาหารและดอกไม้มาทำบุญ เสียงสวดมนต์ของพระสงฆ์ผสานกับกลิ่นธูปและดอกไม้ สร้างบรรยากาศที่ศักดิ์สิทธิ์ มะลิถือพวงมาลัยดอกมะลิที่ร้อยอย่างประณีต เดินนำขบวนไปถวายพระ เธอก้มลงกราบ จิตใจสงบนิ่ง แต่ในความสงบนั้น มีความฝันอันยิ่งใหญ่กำลังก่อตัว ความฝันที่จะได้ไปใช้ชีวิตในเมืองหลวง ที่ซึ่งเธอเชื่อว่าจะมีโอกาสที่ดีกว่ารอเธออยู่ ค่ำวันนั้น ขณะที่ดวงจันทร์ลอยเด่นอยู่บนท้องฟ้ามะลินั่งอยู่ที่ระเบียงบ้าน มองดูแสงไฟจากหิ่งห้อยที่กำลังเต้นระบำอยู่ในสวน เธอไม่รู้ว่าการเดินทางที่กำลังจะเริ่มขึ้นนี้ จะพาเธอไปพบกับอะไรบ้าง แต่หัวใจของเธอเต็มไปด้วยความหวังและความฝัน ความฝันที่อาจทำให้เธอหลงลืมกลิ่นดินและกลิ่นดอกไม้แห่งบ้านเกิดไปชั่วขณะ แสงไฟนีออนจากป้ายโฆษณาขนาดใหญ่ สาดส่องเข้ามาในห้องพักเล็กๆของมะลิ เสียงรถยนต์และเสียงผู้คนดังแว่วมาจากถนนเบื้องล่าง แม้จะผ่านมา3 เดือนแล้ว เธอก็ยังไม่คุ้นชินกับจังหวะชีวิตอันเร่งรีบของกรุงเทพมหานคร บนโต๊ะเล็กๆข้างหน้าต่าง มีแจกันเล็กๆใส่ดอกมะลิที่แม่ส่งมาจากบ้าน กลิ่นหอมอ่อนๆของมันเป็นเพียงสิ่งเดียวที่เชื่อมโยงเธอกับบ้านเกิด มะลิถอนหายใจเบาๆ ขณะที่กำลังอ่านหนังสือเตรียมสอบ เธอพยายามทำคะแนนให้ดีที่สุด เพื่อพิสูจน์ว่าเด็กบ้านนอกอย่างเธอก็มีความสามารถไม่แพ้ใคร มะลิ รีบลงมาเร็ว เดี๋ยวไปเรียนไม่ทัน เสียงเพื่อนร่วมหอพักตะโกนเรียกจากข้างล่าง เธอรีบคว้ากระเป๋าแล้ววิ่งลงบันได วันนี้มีการนำเสนองานกลุ่มครั้งสำคัญ เธอใช้เวลาเตรียมตัวมาหลายวัน ขณะที่กำลังเดินไปขึ้นรถเมล์ เธอนึกถึงคำพูดของพ่อที่บอกว่า ความพยายามไม่เคยทำให้ใครผิดหวัง ที่มหาวิทยาลัย การนำเสนองานของมะลิได้รับคำชมจากอาจารย์และเพื่อนร่วมชั้น แผนธุรกิจที่เธอนำเสนอเกี่ยวกับการพัฒนาธุรกิจดอกไม้แบบครบวงจร สร้างความประทับใจให้ทุกคน โดยเฉพาะชายหนุ่มคนหนึ่งที่นั่งอยู่แถวหน้า เธอมีมุมมองที่น่าสนใจมาก เสียงทุ้มนุ่มดังขึ้นหลังจบการนำเสนอ ชายหนุ่มรูปร่างสูงในชุดนักศึกษาเดินเข้ามาทัก ผมชื่อภูผา เป็นนักศึกษาแลกเปลี่ยนจากคณะบริหารมหาวิทยาลัยในอเมริกา หัวใจของมะลิเต้นแรง เธอไม่เคยเจอใครที่สนใจธุรกิจดอกไม้มากขนาดนี้มาก่อน ภูผาชวนเธอไปดื่มกาแฟและคุยเรื่องธุรกิจต่อ ที่ร้านกาแฟหรูย่านทองหล่อ มะลิรู้สึกเกรงเล็กน้อย เมื่อเห็นราคากาแฟที่แพงกว่าค่าอาหารเธอหนึ่งวัน คุณพ่อผมเป็นเจ้าของบริษัทนำเข้าดอกไม้รายใหญ่ ภูผาเล่าพลางจิบกาแฟ แต่ผมคิดว่าการพัฒนาธุรกิจดอกไม้ในประเทศน่าสนใจกว่า โดยเฉพาะไอเดียของคุณเรื่องการเชื่อมโยงเกษตรกรกับตลาดโดยตรง มะลิรู้สึกทั้งดีใจและประหม่า เธอไม่เคยคิดว่าความรู้เรื่องดอกไม้ที่ติดตัวมาจากบ้าน จะมีค่าในสายตาคนกรุงเทพแบบนี้ วันเวลาผ่านไป มะลิและภูผาเริ่มสนิทกันมากขึ้น พวกเขามักจะนั่งคุยกันเรื่องธุรกิจและความฝันในร้านกาแฟหรู หรือร้านอาหารดีๆ มะลิเริ่มปรับตัวเข้ากับไลฟ์สไตล์ของคนเมือง เธอเปลี่ยนการแต่งตัว เปลี่ยนการพูด และพยายามลบความเป็นบ้านนอกออกไปทีละนิด แต่ความสุขมักมาพร้อมกับความกังวล วันหนึ่ง ขณะที่กำลังนั่งดื่มไวน์อยู่ในร้านอาหารหรู ภูผาชวนมะลิไปงานการกุศลที่บ้านเขา แม่ผมอยากเจอคุณ ภูผาบอกพลางจับมือมะลิ แต่ผมต้องเตือนไว้ก่อนว่า แม่ผมเป็นคนค่อนข้างเคร่งเรื่องสถานะทางสังคม มะลิกลืนน้ำลายอึกใหญ่ เธอนึกถึงชุดผ้าฝ้ายทอมือที่แม่เคยทำให้ ตอนนี้มันถูกเก็บอยู่ลึกสุดของตู้เสื้อผ้า แทนที่ด้วยชุดแบรนด์เนมที่เธอผ่อนซื้อด้วยเงินที่เก็บหอมรอมริบ คืนนั้นเมื่อกลับถึงห้องพัก มะลิมองดูดอกมะลิในแจกันที่เริ่มเหี่ยวเฉา เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา นิ้วลังเลอยู่เหนือหมายเลขของพ่อแม่ แต่สุดท้ายก็วางมันลง เธอบอกตัวเองว่าต้องเข้มแข็ง ต้องพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าเด็กบ้านนอกอย่างเธอก็มีวันประสบความสำเร็จได้ แต่ในความเงียบของคืนนั้น เสียงหัวใจของเธอกลับดังก้องราวกับกำลังเตือนบางสิ่งบางอย่าง คฤหาสน์หลังใหญ่ตั้งตระหง่านท่ามกลางสวนกุหลาบนานาพันธุ์ที่ถูกจัดแต่งอย่างประณีต มาลียืนนิ่งอยู่หน้าประตูรั้วเหล็กดัด สวมชุดราตรียาวสีครีมที่เธอเพิ่งซื้อมาด้วยเงินเก็บ3 เดือน หัวใจเต้นระรัวด้วยความประหม่าไม่ต้องกังวลนะ ภูผากระซิบ พลางจูงมือเธอเดินเข้าไปในงาน แค่เป็นตัวของตัวเองก็พอ แต่การเป็นตัวของตัวเองกลับเป็นเรื่องยากที่สุดในค่ำคืนนั้น คุณหญิงพิสมัย มารดาของภูผา ยืนต้อนรับแขกอยู่ในชุดไทยประยุกต์หรูหรา ดวงตาคมกริบของท่านกวาดมองมะลิตั้งแต่ศีรษะจรดเท้า นี่คือมะลิที่ลูกเคยเล่าให้ฟังใช่ไหมคะ คุณหญิงพิสมัยเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงเย็นชา หนูเรียนที่ไหนมาคะ หนูจบมัธยมจากโรงเรียนประจำอำเภอค่ะ มะลิตอบเสียงสั่น พยายามกลบความสำเนียงเหนือ อ๋อ คุณหญิงพิสมัยยิ้มบาง แล้วที่บ้านทำอะไรกันคะ พ่อแม่หนูทำสวนดอกไม้ค่ะ เสียงกระซิบและสายตาของแขกรอบข้างทำให้มะลิรู้สึกราวกับถูกแทงด้วยหนามกุหลาบนับร้อยเล่ม คุณหญิงพิสมัยหันไปคุยกับแขกคนอื่นทันที ทิ้งให้มะลิยืนอึ้งอยู่กับภูผา ผมขอโทษ ภูผากระซิบ แม่ผมเป็นแบบนี้แหละ แต่เชื่อผมเถอะ คุณแม่จะต้องชอบคุณในที่สุด แต่3 เดือนผ่านไป คุณหญิงพิสมัยก็ยังไม่มีทีท่าจะยอมรับมะลิ ทุกครั้งที่ภูผาพาเธอไปรับประทานข้าวที่บ้าน จะมีผู้หญิงจากตระกูลดีๆมานั่งร่วมโต๊ะด้วยเสมอ มะลิเริ่มเข้าใจความหมายแฝงของการกระทำนี้ เราแต่งงานกันเถอะ วันหนึ่ง ภูผาพูดขึ้นขณะที่พวกเขานั่งอยู่ในสวนกุหลาบหลังคฤหาสน์ ผมไม่สนใจว่าใครจะคิดยังไง ผมรักคุณ มะลิน้ำตาคลอ เธอรักภูผา แต่ก็กลัวว่าความรักจะไม่พอที่จะฝ่าฟันอุปสรรคทั้งหมดไปได้ แล้วคุณแม่คุณล่ะคะ ผมจะคุยกับคุณแม่เอง ภูผาตอบอย่างมั่นใจ แต่การคุยครั้งนั้นกลับลงเอยด้วยเสียงตะโกนและเสียงประตูกระแทก คุณหญิงพิสมัยขู่ว่าจะตัดภูผาออกจากกองมรดกหากแต่งงานกับมะลิ ฉันจะพิสูจน์ให้เขาเห็นว่า ฉันมีค่ามากกว่าที่เขาคิด มะลิบอกตัวเองขณะมองดูตัวเองในกระจก เธอตัดสินใจเปลี่ยนทุกอย่าง ทั้งการแต่งตัว การพูดจา กิริยามารยาท แม้กระทั่งสำเนียงการพูด เธอสมัครเรียนพิเศษการวางตัวในสังคมชั้นสูง เรียนรู้การใช้ช้อนส้อมแบบตะวันตก การดื่มไวน์ การเลือกเครื่องแต่งกาย เธอทำทุกอย่างเพื่อให้เป็นที่ยอมรับ จนแทบลืมไปว่าตัวเองเคยเป็นใคร วันหนึ่ง ขณะที่กำลังนั่งจิบชากับคุณหญิงพิสมัย เสียงโทรศัพท์มือถือของมะลิดังขึ้น มะลิแอบเหลือบมองหน้าจอ เห็นเป็นสายเรียกเข้าจากทางบ้าน มือของเธอสั่นน้อยๆ เธอรีบกดวางสายอย่างเงียบๆ มะลิทำแบบนี้มาหลายเดือนแล้ว ด้วยความกลัวว่าสำเนียงพ่อแม่จะทำลายภาพลักษณ์ที่เธอพยายามสร้างมา หนูไม่รับโทรศัพท์หรือคะ คุณหญิงพิสมัยถามพลางยกถ้วยชาขึ้นจิบ มันไม่สำคัญค่ะ มะลิตอบเสียงเรียบ พยายามกลบความรู้สึกผิดที่กำลังก่อตัวในใจ คุณหญิงพิสมัยยิ้มบางๆ เป็นรอยยิ้มที่มะลิไม่แน่ใจว่าหมายความว่าอะไร บางทีการที่เราพยายามเป็นคนอื่น ก็อาจทำให้เราลืมไปว่าตัวเองเป็นใคร คำพูดนั้นตราตรึงอยู่ในใจมะลิ แม้กระทั่งในคืนที่เธอและภูผาจัดงานมั่นอย่างหรูหรา ท่ามกลางแขกเหรื่อระดับสูงของสังคม แต่ไร้เงาของพ่อแม่ที่เธอไม่กล้าเชิญมา ด้วยกลัวว่าความเป็นชาวสวนของพวกท่านจะทำให้เธออับอาย ในค่ำคืนนั้น มะลิมองดูแหวนเพชรบนนิ้วมือ แล้วนึกถึงดอกมะลิที่พ่อเคยสอนให้ร้อยเป็นมงกุฎ มันเป็นความทรงจำที่เธอพยายามลบทิ้ง แต่กลับยิ่งชัดเจนขึ้นทุกครั้งที่เธอพยายามลืม เสียงฝนกระหน่ำลงมาไม่ขาดสาย ท้องฟ้ากรุงเทพมืดครึ้ม ราวกับรู้ทันความวุ่นวายที่กำลังเกิดขึ้นในคฤหาสน์ของตระกูลภูผา เสียงตะโกนและเสียงแก้วแตกดังมาจากห้องทำงาน ภูผากำลังเผชิญหน้ากับวิกฤตครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิต มันเป็นไปไม่ได้ ภูผาตะโกน มือกำเอกสารจนยับย่น บริษัทจะล้มละลายได้ยังไง มะลิยืนนิ่งอยู่มุมห้อง มองดูสามีที่กำลังเผชิญกับปัญหาทางการเงินอย่างหนัก ธุรกิจนำเข้าดอกไม้ของครอบครัวประสบปัญหาหนัก หลังจากคู่แข่งรายใหญ่จากต่างประเทศเข้ามาตีตลาด ประกอบกับการลงทุนผิดพลาดหลายครั้ง เราต้องหาเงินมาอีก20 ล้าน ภายในสิ้นเดือนนี้ ภูผาพูดเสียงสั่น ไม่งั้นทุกอย่างจะจบ คุณหญิงพิสมัยนั่งกุมขมับอยู่บนโซฟา ทรัพย์สินทั้งหมดของแม่ก็ติดจำนองไว้กับธนาคารหมดแล้ว แม่ช่วยอะไรไม่ได้อีกแล้ว มะลินึกถึงที่ดินสวนดอกไม้ของพ่อที่เชียงใหม่ เธอรู้ว่ามันมีมูลค่ามากขึ้นหลายเท่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เพราะมีโครงการรีสอร์ทกำลังจะเข้ามาในพื้นที่ ฉันจะโทรหาพ่อแม่ มะลิพูดเบาๆ ภูผาและคุณหญิงพิสมัยหันมามองเธอพร้อมกัน คุณแน่ใจเหรอ ภูผาถาม เราไม่ได้ติดต่อพวกท่านมาตั้งนาน มะลิกดหมายเลขโทรศัพท์ด้วยมือสั่น หัวใจเต้นรัวๆ เสียงสัญญาณดังขึ้น3 ครั้งก่อนที่จะมีคนรับ สายตาแย่แล้ว อ่านเบอร์ไม่ถนัด เสียงของพ่อปลุกดังมา ใครน่ะ น้ำตาของมะลิไหลออกมาเมื่อได้ยินเสียงที่คิดถึง พ่อคะ มะลิเอง ความเงียบเกิดขึ้นชั่วขณะ ก่อนที่เสียงของพ่อจะดังขึ้นอีกครั้ง ลูกเหรอ สบายดีไหม มะลิพยายามกลั้นสะอื้น เล่าถึงปัญหาที่กำลังเผชิญอยู่ และขอร้องให้พ่อขายที่ดินเพื่อช่วยเหลือเธอ พ่อต้องปรึกษาแม่ก่อน พ่อปลุกตอบหลังจากฟังจบ แต่ลูกรู้ไหม ที่ดินผืนนี้เป็นมรดกจากปู่ย่าตายาย มาลิรู้ค่ะ เธอตอบเสียงสั่น แต่มาลิไม่รู้จะทำยังไงแล้ว3 วันต่อมา พ่อปลูกโทรกลับมาบอกว่าจะขายที่ดินให้โครงการรีสอร์ทเพื่อนำเงินมาช่วยลูกสาว แม้ว่าการตัดสินใจครั้งนี้จะทำให้ท่านต้องสูญเสียทุกอย่างที่มี วันที่เซ็นสัญญาขายที่ดิน มะลิไม่กล้าไปพบพ่อแม่ เธอส่งทนายไปจัดการแทน พร้อมกับจดหมายสั้นๆขอบคุณพ่อแม่ ตอนนี้เราปลอดภัยแล้ว ภูผากอดมะลิแน่น หลังจากนำเงินไปชำระหนี้ แต่เราต้องเริ่มต้นใหม่หมด คุณหญิงพิสมัยเดินเข้ามาในห้อง สีหน้าของท่านอ่อนลง พ่อแม่ของหนูเสียสละมากนะ มะลิพยักหน้า น้ำตาไหลอาบแก้ม เธอรู้สึกผิดที่ไม่กล้าไปพบพ่อแม่ แต่ความอายและความกลัวที่จะเผชิญหน้ากับความจริง ทำให้เธอไม่กล้าก้าวข้ามกำแพงที่สร้างขึ้นมาเอง คืนนั้นฝนยังคงตกไม่หยุด มะลินั่งอยู่ที่ระเบียงห้องนอน มองดูสายฝนที่กระหน่ำลงมา เธอนึกถึงสวนดอกไม้ที่เคยวิ่งเล่นตอนเด็ก นึกถึงกลิ่นดินหลังฝนตกและรอยยิ้มของพ่อแม่ ทุกอย่าง บัดนี้กลายเป็นเพียงความทรงจำ เพราะการตัดสินใจของเธอเอง แสงแดดสาดส่องผ่านหน้าต่างบานใหญ่ของร้านกาแฟหรูย่านทองหล่อ มะลินั่งรออยู่ที่โต๊ะประจำโต๊ะเดียวกับที่เธอเคยนั่งกับภูผาครั้งแรก ความทรงจำนั้นดูเหมือนเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวาน แต่เวลาผ่านไปเกือบ1 ปีแล้ว คุณภูผาโทรมาบอกว่าจะมาสาย พนักงานเสิร์ฟเดินมาบอก จะรับอะไรก่อนไหมคะ มะลิสั่งกาแฟดำ รสชาติที่เธอไม่เคยชอบ แต่ตอนนี้มันกลายเป็นสิ่งเดียวที่ช่วยให้เธอตื่นตัว หลังจากต้องทำงานหนักช่วยภูผาบริหารบริษัทที่กำลังฟื้นตัว เสียงกระดิ่งหน้าร้านดังขึ้น มะลิหันไปมอง แต่แทนที่จะเป็นภูผา กลับเป็นคุณหญิงพิสมัยที่เดินเข้ามา สีหน้าของท่านเคร่งเครียดผิดปกติ คุณแม่คะ มะลิลุกขึ้นยืนต้อนรับ ภูผา ลูกชายแม่ไม่ได้มา คุณหญิงพิสมัยพูดตัดบท น้ำเสียงเย็นชา แม่มาเพราะมีเรื่องสำคัญที่ต้องคุยกับหนู มะลินั่งลงช้าๆ หัวใจเต้นแรง หนูรู้ไหมว่าทำไมธุรกิจของเราถึงได้แย่ขนาดนั้น คุณหญิงพิสมัยหยิบแฟ้มเอกสารออกมาวางบนโต๊ะ แม่สงสัยมาตลอด จนกระทั่งได้หลักฐานเหล่านี้มา มะลิเปิดแฟ้มด้วยมือสั่น ภาพถ่ายและเอกสารมากมาย แสดงให้เห็นว่าภูผากำลังแอบคบหากับน้ำผึ้ง ลูกสาวนักธุรกิจคนสำคัญ และทั้งคู่ร่วมกันวางแผนโอนเงินบริษัทออกไปลงทุนในชื่อของน้ำผึ้ง เขาทำแบบนี้ได้ยังไง มะลิพึมพำน้ำตาเริ่มไหล น้ำผึ้งเป็นคู่หมั้นของภูผามาตั้งแต่เด็ก คุณหญิงพิสมัยถอนหายใจ แม่เพิ่งรู้ว่า พวกเขาไม่เคยเลิกราจากกัน แม้แต่ตอนที่ภูผาแต่งงานกับหนู แล้วที่ขอให้พ่อแม่ฉันขายที่ดิน มะลิพูดไม่จบประโยค ความจริงที่โหดร้ายเริ่มปรากฏชัด ใช่ คุณหญิงพิสมัยพยักหน้า พวกเขาต้องการเงินก้อนสุดท้าย เพื่อปิดบัญชีและหนีไปอเมริกาด้วยกัน มะลินั่งนิ่ง ความเจ็บปวดและความโกรธแล่นปราดไปทั่วร่าง เธอนึกถึงพ่อแม่ที่ต้องสูญเสียทุกอย่างเพื่อช่วยเธอ นึกถึงความเชื่อใจที่เธอมีให้ภูผา และนึกถึงความทะนงที่ทำให้เธอทิ้งรากเหง้าของตัวเอง ทำไมคุณแม่ถึงบอกหนู มะลิถามเสียงสั่น คุณหญิงพิสมัยเงียบไปครู่หนึ่ง เพราะแม่เห็นความรักและการเสียสละของพ่อแม่หนู ท่านจับมือมะลิ แม่เคยดูถูกพวกท่าน แต่ตอนนี้แม่รู้แล้วว่า ใครกันแน่ที่มีจิตใจสูงส่งกว่า แล้วตอนนี้พวกเขาจะบินไปอเมริกาคืนนี้ คุณหญิงพิสมัย วางตั๋วเครื่องบินใบหนึ่งลงบนโต๊ะ แม่จองตั๋วให้หนูด้วย ถ้าหนูอยากจะไปเผชิญหน้ากับพวกเขา มะลิมองตั๋วเครื่องบิน แต่ภาพที่เห็นในหัว กลับเป็นสวนดอกไม้ที่บ้านเกิด เป็นรอยยิ้มของพ่อแม่ และความรักอันบริสุทธิ์ที่พวกท่านมีให้เธอเสมอมา หนูไม่ไป มะลิตอบเสียงหนักแน่น หนูมีที่ที่ต้องไปที่สำคัญกว่า คุณหญิงพิสมัยยิ้มบางๆ แม่คิดว่าหนูจะตอบแบบนี้ ท่านลุกขึ้นยืน แม่ขอโทษที่เคยปฏิบัติต่อหนูไม่ดี บางทีเราอาจจะได้เริ่มต้นใหม่ในฐานะแม่ลูกกัน ถ้าหนูให้โอกาสแม่ มะลิพยักหน้า น้ำตาไหลอาบแก้ม แต่ครั้งนี้มันเป็นน้ำตาแห่งการปลดปล่อย เธอออกจากร้านกาแฟพร้อมกับคุณหญิงพิสมัย ทิ้งตั๋วเครื่องบินและอดีตไว้เบื้องหลัง ขณะที่เดินผ่านสวนสาธารณะ เธอได้กลิ่นดอกไม้ป่าที่เพิ่งผลิบาน กลิ่นที่เตือนให้เธอนึกถึงบ้าน ถึงเวลากลับบ้านแล้ว เธอพูดกับตัวเอง กลับไปหาพ่อแม่ กลับไปหารากเหง้าที่แท้จริงของตัวเอง จบบริบูรณ์